ตื่นมาคุย
วันก่อนก็
อยากแจกแล้วว่า
อย่าเพิ่งแจกเด็กชอบมาก
อะไร
โอ้เด็กผู้ชายวันนั้นไปกินที่บ้านหมดเลยนะตะกร้านึง
นี่พูดเรื่องเดียวกันใช่ปะ
เด็ก
เรื่องเดียวกันสิ
เรื่องเดียวกันนะโอ
ผู้ชาย
เด็กผู้ชายให้
เค
เด็กผู้ชายไม่มีเด็กผู้หญิงเลยเหรอ
วันนั้นพี่ให้ไป ไม่มีบ้านหนูห้ามเดี๋ยวชะนีครับ
เรากำลังพูดถึงท็อปคอร์นคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
โอ้เด็กผู้ชายชอบมาก
อีกวันหนึ่งเนี่ยท็อป
วันนี้เราจะมาแจกทำไมนะ
อีกวันหนึ่งคุณไม่ได้มานี่
วันไหน
พี่ไม่ได้มา
เถ้าแก่น้อย
มา
เอามา
พี่
มายุราไม่ได้มา
ด้วยชิมอยู่ด้วยอร่อย
พี่ไม่ได้มา
เถ้าแก่น้อยมาแจกหลักก่อน
มาก
เหรอ
ที่เปิดร้านที่เทอร์มินอล21
ใช่ตอนนี้เขาเปิดธุรกิจใหม่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าท็อปคอร์น
เหรอ เหรอ
เป็นป๊อปคอร์นคั่วเนี่ยค่ะเหมือนที่เราปกติเราต้องไปซื้อเมืองนอกใช่ไหมแต่ตอนนี้มีในเมืองไทยแล้วนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นของคนไทยด้วยที่สำคัญเป็นของคนไทย
ซึ่ง เป็นของคนไทยก็คือของคุณต๊อบนั่นเอง
ของคุณต๊อบ
เถ้าแก่น้อยอ่ะ
ซึ่งวันนี้มีมาแจกนะคะเนื่องในโอกาสตรุษจีนแล้วก็ฉลองเปิดธุรกิจใหม่เปิด
แจกอีกใช่ไหมฮะ
อืม
สาขาใหม่ด้วยนะคะซึ่งจะมาแจก100ถุง
ครับ
จากใครอ่ะ
100ถุง
อืมไซส์
ไซส์ M 4 วันรวดเลยนะคะคือจะเริ่มแจกตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
M
1 กุมภาพันธ์นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีวันที่ 19เนี่ยจะแจกรสโนริเทอริยากิ
วันที่29คือ
ซึ่งขอบอกว่า
29
29
รสโนริเทอริยากิเนี่ยมีที่เดียวในโลกเพราะว่าอย่างที่คุณวู้ดดี้บอกว่าไอโนริเทอริยากิเนี่ยเขารวยมาจากสาหร่ายเขาก็เลย
เออ
mix and match กัน เอาป๊อปคอร์นกับสาหร่ายที่เขารวยขึ้นมาเนี่ยมาทำเป็นนี่คุณหันไปดูสิ
Mix and match อ่า
นี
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 นี่ไง่
่
ท็อปคอร์น
ไหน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 
วันนั้นได้ไปหมดแล้วหมดเร็วมากอ่ะเพราะว่ามันอร่อยมากพี่
เออ เหรออร่อยใช่
อยู่
ตั๊กหยุด
ไหมอร่อย
ในสตูดิโอกับเราแล้ว
ไม่ได้หยุดไม่ได้
เหรอ
อ่ะแล้วก็วันที่ 30 นะคะจะแจกรสคาราเมลแมคคาเดเมีย
อันนี้รส
อร่อยมาก
ทุกป๊อปคอร์นทุกหมายถึงทุกคำของคุณเนี่ยจะมีถั่วติดอยู่ด้วย
เออ เออ
จะมีถั่วคือไม่ได้กินแต่ป๊อปคอร์นหวานๆ
ใช่
เหรอ
มันจะมีถั่วที่แบบว่าสไลด์แล้วก็ติดอยู่กับป๊อปคอร์นทุกอันนะพี่
เข้าใจคิดเนาะ
จริง
ใช่ใช่
มดดำ
เออ
ค่ะ
ฝากบอกต๊อบหน่อยมดดำบอกว่าต๊อบทำรสถั่วดำได้ไหมอยากกินมากเลย
ๆว่า
แมคคาเดเมีย
ไม่แน่ไอติมเขายังมีเลยถั่วดำ
เอ๊ะ
ต่อ
มา
รถ
วันที่
ให้เล่นต่อ
ต่อไปเลย
31
รสต่อ
รถต่อไป
ไปที่จะแจกวันที่ 31 นะคะรส crispy coconut นะ
อันนี้
แจกวันที่
คะ
รส
31
อันนี้คือแบบว่าสำหรับชัวร์จีนเลยมันจะเป็นแบบว่า
อันนี้ผม
คุณได้เปอร์เซ็นต์มั้ยเนี่ย
ฮะได้เปอร์เซ็นต์สิเพราะเดี๋ยวจะต้องขอไปให้เด็กผู้ชายหน่อยเด็กผู้ชายชอบมาก
โฆษณาแบบ
ทำไมเด็ก
เด็กผู้ชาย
แต่มันอร่อยจริง
ผู้ชายไปกินที่บ้านคุณเยอะมากเหรอ
กินเยอะสิ
ที่เอาไปบ้านเนี่ยนะ
พระเอกใหม่เยอะเลยอยู่ที่บ้านจะตอนนี้
เอ้ยพระเอกใหม่นี่ไม่เด็กแล้วนะ
ก็ไม่เด็กละ20 กว่ากำลังหวานฉ่ำ
แล้ววันไหน
อ่ะ
วัน
ต่อ
วันที่ 1 กุมภานะคะจะแจกรสสตรอเบอรี่
ที่หนึ่งค่ะ
ครับ
รสสำหรับเด็กเด็กอันนี้เด็กคงชอบอะค่ะเป็นรสหวาน
แจกกันที่ไหนแจกกันที่ไหนที่
ก็อร่อย แจกกันที่นะคะ Terminal 21 ชั้น LG นะคะ
เออ
ซึ่งต้องไปรับที่เถ้าแก่น้อยแลนด์
ครับ
ก็เป็น
เถ้าแก่
นั่นเอง
ร้านของต๊อบอยู่ห้องใต้ดินนั่นแหละ
น้อยแลนด์
ถูกค่ะ
แล้ว
ต้องไปแจกที่นั่น
ขอย้ำนิดนึงนะคุณผู้ชมอย่างที่ธัญญาบอกจะแจกทุกวันตั้งแต่วัน
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
วันนี้
1 กุมภาพันธ์
เริ่มแจกตอนเที่ยง
เที่ยง
เที่ยงตรงใช่ไหมฮะ
เที่ยงตรง
แจกไปเรื่อยๆเหรอเงี้ยเหรอ
รีบไปเลยค่ะ
100 ถุง
100 ถุงไซส์
เอารีบไป
วันเหรอทุกวันเหรอ
M ก็4 วันไง
นี่
ถึงวันที่ 1
4 วันรวดเลย
ดูนี่รายการของเราก็ขนมาบ้างบางส่วนนี่
<laughs>
นะ
แนะนำถ้าเกิดคุณเข้าคิวแล้วเนี่ยคิวมันยาวเหยียดอะ
ยาวจริงๆใช่ไหม
ยาวโอ้ยาวมาก
เอาว่าซื้อเขาดีกว่า
เอาเป็นว่าทุกวันเนี่ยช่วง
ไปซื้อกินดีกว่า
ที่คนไปทำงานเนี่ยนะหรือว่าช่วงเที่ยงหรือช่วงเย็นคนเข้าคิวซื้อกันเยอะมาก
อืม
คนเข้าคิวซื้อกันเยอะแล้วของมันที่ทั้งหมดเพราะคนสั่งเยอะไงพี่ตั๊ก
อืม
นะฮะแต่ขอแนะนำหน่อยดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าใครเข้าคิวแล้วอยากได้มากแล้วไม่หมดบอกว่ามาจากตื่นมาคุย
เออ
ใช้มุกนี้ใช้มุกนี้
บอกจากรายการตื่นมาคุยเราแจกกันเลย
แซ่บแซ่บ
ไปบอกต๊อปเลยบอกว่าเอ๊ะได้ข่าวว่ามาจากตื่นมาคุยได้ไม่ใช่เหรอ
เออ อืม
มั่นใจว่าเถ้าแก่น้อยให้แน่นอน
ไปหาวิธีเอาเนาะเออเออ
จริงๆนะอันนี้ วันนั้นได้มีโอกาสสัมภาษณ์ต๊อปเนี่ยรู้หรืออย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
ทำไมฮะ
เงินมันลอยอยู่ในอากาศจริงๆเนาะอยู่ที่ใครจะคว้าเงินลงมาได้จริงๆเนาะ
เขาเก่งเขาหัวดี
น้องเก่ง
ตื่นมาคุย